สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอายอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนหน่วยหนูทำได้นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้หน่วยหนูทำได้ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆอ่านด้วยนะคะดูนะคะ อ่านี่คือคำคล้องจองของเรานะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ อันนี้คือไม้วิเศษของครูเด็กๆดูตามไม้วิเศษของครูนะคะ ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำแปรงฟัน มาทานข้าวกัน ก่อนไปโรงเรียน หนูจงตั้งใจ หัดอ่านหัดเขียน ฝึกฝนภาคเพียร จะเรียนเก่งเอ่ย ต่อไปนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำแปรงฟัน มาทานข้าวกัน ก่อนไปโรงเรียน หนูจงตั้งใจ หัดอ่านหัดเขียน ฝึกฝนภาคเพียร จะเรียนเก่งเอ่ย ต่อไปนะคะเราก็จะมาท่องพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำแปรงฟัน มาทานข้าวกัน ก่อนไปโรงเรียน หนูจงตั้งใจ หัดอ่านหัดเขียน ฝึกฝนภาคเพียร จะเรียนเก่งเอ่ย เย้ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูอายนะคะ ก็มีนิทานเรื่องใหม่มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆอยากดูหรือยังคะ ไปชมนิทานเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คุณครูจะลองให้เด็กๆคาดเดาดูว่านิทานเล่มนี้เป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไร เมื่อเด็กๆคิดออกแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองบอกคนข้างๆของเด็กๆดูนะคะ ว่าเด็กๆคาดเดาเป็นเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนท้ายนิทานว่าเด็กๆคาดเดาถูกหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ
เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอน พี่ปอตื่นขึ้นมาก่อนขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่ พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาว
ตื่นได้แล้วน้องป่าน
น้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย ก่อนที่จะถามว่า
เช้าแล้วหรือคะพี่ปอ
เมื่อสองพี่น้องแปรงฟัน ล้างหน้า และอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่า
วันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหม
ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆ ที่เราแต่งตัวเองได้
น้องป่านเห็นด้วย แต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อน เรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิด
แล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอ
น้องป่านสงสัย
เราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเอง
พี่ปอบอก
วันนี้อากาศดี เราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายสบายแล้วกัน
พี่ปอเสนอ
ดีค่ะ เพราะน้องป่านอยากใส่กระโปรงอยู่พอดี
น้องป่านเห็นด้วย
เอ แล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดี ชุดชั้นในหรือถุงเท้านะ
พี่ปอเอ่ยอย่างไม่แน่ใจ ก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลำดับแรก ทำให้น้องป่านหัวเราะขำ
เราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่เหรอคะ
น้องป่านพูดแนะ
จริงด้วยสิ มา พี่จะช่วยใส่ให้
พี่ปอเอื้อเฟื้อ
จากนั้นพี่ว่าเราต้องใส่เสื้อ อ้อ เวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้าน เอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะ
พี่ปอสอน พลางหยิบเสื้อมาสวม น้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้าง
เอ พี่ว่าดูแปลกๆนะน้องป่าน ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า นี่ไง เอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ๊ะ
พี่ปอเอ่ยทัก
จริงๆด้วยค่ะ น้องป่านใส่เสื้อกลับด้าน มีตะเข็บรอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วย <laughs>
น้องป่านขำตัวเอง จากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเอง
พี่ปอคะ พี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้าง ใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะ
น้องป่านทัก พร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชาย ในที่สุดพี่ปอก็ใส่กางเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อย ส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกัน
การแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรารู้จักฝึกหัดนะคะพี่ปอ
น้องป่านออกความเห็น
ใช่จ้า ดูสิ เราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้
พี่ปอเอ่ยอย่างภูมิใจพลางหันมามองตัวเองและน้องสาว
แต่น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะ
น้องป่านมองดูที่พี่ชาย ก่อนเอ่ยทัก พี่ปอหันมามองดูบ้าง แล้วต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน เพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเอง
นั่นน้องป่านใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า พี่ปอหัวเราะขำ
พี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องป่านเหมือนกันนะคะ <laughs>
น้องป่านก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกัน ปอและป่านจึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้ง คราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้น และสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวม จากนั้นสองพี่น้องจึงหันไปหยิบรองเท้ามาสวม แต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหา เพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลย
การผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอ
น้องป่านบ่นขณะพยายามร้อยเชือกผูกรองเท้า จังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดี จึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกรองเท้าจนเสร็จเรียบร้อย นี่ลูกๆ แต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะ เก่งจังเลย คุณแม่กล่าวชม ทำให้พี่ปอกับน้องป่านภูมิใจ
พวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่
น้องป่านเอ่ยขอ ได้สิจ๊ะคนเก่งของแม่ แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะ คุณแม่กล่าวเตือน ทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวม ก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุข
ยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานของเราก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆเห็นตัวละครชื่อว่าอะไรบ้างคะ อ่าแล้วทีนี้นะคะชื่อนิทานของเราเด็กๆรู้หรือยังคะว่าชื่อเรื่องอะไร เก่งมากเลยค่ะ นิทานของเรานะคะ ชื่อเรื่องว่าพี่ปอกับน้องปานตอนเราแต่งตัวเองได้นะคะ เด็กเยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ คุณครูก็อยากรู้ว่าเด็กๆคิดว่าพี่ปอกับน้องป่านปฏิบัติตัวเองเป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆควรเอาแบบอย่างหรือเปล่า อ่าใช่ค่ะ เด็กๆควรเอาแบบอย่างนะคะ แล้วเด็กๆสามารถทำตามพี่ปอกับน้องป่านได้ไหมคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้าน เด็กๆสามารถทำเหมือนพี่ปอกับน้องป่านได้ไหม ให้เด็กๆนะคะ บอกคนที่อยู่ข้างๆหรือบอกพ่อแม่ผู้ปกครองได้เลยนะคะ เด็กๆคนนั้นนะคะ จะเก่งมาก เด็กๆจะเยี่ยมมากเลยนะคะ ถ้าทำแบบพี่ปอกับน้องป่านได้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูไอก็มี ภาพกิจวัตรประจำวันมาให้เด็กๆดูด้วย ก็คือกิจวัตรประจำวันของเด็กนั่นเอง คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆจะทำได้แบบนี้หรือเปล่านะคะ นี่ก็คือภาพกิจวัตรประจำวันของคุณครูนะคะ อ่า เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ตื่นนอน แล้วเป็นยังไงต่อคะ ตื่นนอนแล้วก็แปรงฟัน พอแปรงฟันเสร็จแล้ว เป็นยังไงต่อคะ อ่า แปรงฟันเสร็จแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัว แต่งตัวเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ ต่อไปกินอาหารเช้าหรือรับประทานอาหารเช้านะคะ ต่อไปไปไหนคะลูก อ่า ต่อไปไปโรงเรียน เก่งมากเลยค่ะ เราเรียนรู้กันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆนี่หนูทำได้นะคะ เล่มนี้เลย อ่ะให้เด็กๆเปิดไปนะคะ หน้าแรกของเราเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ อ่า ดูภาพแรก เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะลูก อ่า กำลังอาบน้ำ อาบน้ำเองด้วย เด็กๆดูคำนี้นะคะ แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ อาบน้ำเอง แสดงว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ อ่า กำลังอาบน้ำเอง ดูภาพที่สองค่ะ เด็กๆว่า เด็กๆคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ อ่า เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ แต่งตัวเอง เก่งมากค่ะ อ่า แสดงว่าเด็กๆคน เด็กคนนี้กำลังแต่งตัวเอง ต่อไปดูภาพนี้ค่ะลูก อ่า เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ทานข้าวเอง แสดงว่าเด็กคนนี้กำลังทานข้าวเอง ต่อไปนะคะ ดูรูปนี้นะคะ เราอ่านพร้อมกันนะคะ ไปโรงเรียน เด็กๆสองคนนี้กำลังทำอะไรคะ กำลังไปโรงเรียน เก่งมากเลยค่ะ และทีนี้นะคะ คุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า เขียนตามรอยปะตรงนี้แล้วก็อ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงคะ ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ อ่าหน้าต่อไป อู้ รูปอะไรเนี่ย ฟังคำชี้แจงนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนต่อเติมภาพและระบายสีให้สวยงาม คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆจะแปลงร่างภาพนี้เป็นอะไรบ้างเอ่ย คุณครูจะรอชมนะคะ เปิดภาพ เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่า ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย ภาพไอติมแสนอร่อยนั่นเองนะคะ ฟังคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพให้ตรงกับสีที่กำหนดให้ อ่า คุณครูจะมี อ่า สีกำหนดมาตรงนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะว่าสีอะไร อ่า เลขที่หนึ่ง สีชมพู เลขที่สอง สีเหลือง เลขที่สาม สีเขียว เลขที่สี่ สีน้ำตาลนะคะ เด็กๆก็ดูว่าภาพที่หนึ่ง เลขหมายเลขที่หนึ่งนะคะ อ่า เป็นสีชมพู เด็กๆก็ดูเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ระบายสีสีชมพูตรงนี้ เลขสองสีเหลือง เลขสองอยู่ตรงไหนคะ อ่า เลขสองอยู่ตรงนี้ แล้วหนูก็ระบายสีเหลือง ต่อไปนะคะ เลขสามสีเขียว เด็กๆก็ระบายสีเขียวใส่ตรงนี้ ต่อไปเลขสี่หาดูซิเลขสี่อยู่ตรงไหน อ่า เลขสี่อยู่ตรงนี้ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ใบงานของเราวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอายก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย